มังกรไฟตอนที่สี่ มังกรที่ทำงานอยู่จนดึก แล้วก็ไปเที่ยว จากนั้นเขาเพิ่งกลับมาได้นอนไม่กี่ชั่วโมง เขารับสายจากไฟว่าจะเข้ามาที่สำนักงาน เขาผุดลุกขึ้น เด้งตัวอย่างอัตโนมัติ รีบแต่งตัวแล้วมาที่สำนักงานทันที เจอกับไฟที่หน้าสำนักงาน ไฟยังคงดูดีเสมอ อืม มาเร็วดีนี่ ก็ ก็อยู่ ก็อยู่ไม่ไกลนี่ แล้ว แล้วฉันวันนี้ฉันต้องทำที่ไหนล่ะ ก็ในห้องเหมือนเดิมนั่นแหละ ฮะ ในห้องเหรอ เมื่อวานก็ทำแล้ว เออ อย่างนั้นก็ทำข้างนอกแล้วกัน เสร็จแล้วก็เข้าไปดูความเรียบร้อยข้างในในห้องฉัน อืม ไฟก้าวเดินตามมังกร ทำให้เพื่อนทั้งสี่คนหันมามอง ดูเหมือนว่าสายตาทุกคนจะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ว่า จากนั้นพวกเขาก็ยิ้ม ก็คงคิดว่า ไฟกับมังกรคงลงเอยกันแล้ว แต่เมื่อได้ยินมังกรพูด ทุกคนถึงกับงง เอ่อ คือน้องไฟจะทำความสะอาด มาทำงานเพื่อชดใช้ดอกเบี้ย พวกแกก็ช่วยดูน้องเขาหน่อยละกัน มีอะไรช่วยเหลือได้บอกได้ก็บอกน้องเขาด้วยนะ มังกรสั่งด้วยน้ำเสียงที่ขึงขัง จากนั้นก็เดินเข้าห้องไป ด้วยความสงสัย โอนจึงจะโกนเพื่อจะถาม แต่บุ้งก็ตบไหล่ดังพลัก ทำให้เขาหันมา อะไรไว้บุ้ง นี่มือหรือตีนเนี่ย มือเว้ย จะถามทำหาอะไร ไอ้มังกรมันว่ายังไงก็อย่างนั้นแหละ นู่น ไปบอกน้องเขาเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง อย่าใช้งานหนักนะเว้ย ไม่งั้นเจออีก ไอ้บุ้ง โอ้ย นี่มึงเป็นผู้หญิงนะเว้ย ไม่ใช่ผู้ชาย เออ แล้วไง ดูแลน้องเขาให้ดีแล้วกัน เออเออ น็อตกับพนาก็ถึงกับหัวเราะ แต่พอบุ้งหันมาชี้หน้า ทุกคนก็ต่างพากันเดินหนีกันหมด ต่อให้โอมไม่พูด พวกเขาก็จะถามอยู่ดี และคนที่จะรับเคราะห์ก็คงไม่พ้นพวกเขา แต่ดีนะที่โอมรับเคราะห์ไปก่อน เห็นโอมเดินไปคุยกับไฟ พวกเขาก็กลับมาทำงานกันโต๊ะใครโต๊ะมัน เห็นมังกรโผล่หน้าออกมาดูเป็นพักๆ จากนั้นมังกรก็พยักหน้า ทำให้พนาต้องเดินไปหาไฟ เออ น้องไฟ ตรงเนี้ย พี่ว่าสะอาดแล้วแหละ เข้าไปทำในห้องมังกรหน่อยเถอะ เห็นว่าวันนี้มีเอกสารใหม่เยอะแยะ ไปช่วยหน่อยกันแล้วกันนะ พวกพี่งานยุ่งมากเลย อ๋อ ครับครับครับ ไฟเองก็อยากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถึงแม้จะไม่ค่อยชอบคนพวกนี้ มาวันแรกก็ปะทะฝีปากกัน รู้สึกเสียเซลล์เหมือนกัน วันนั้นปากดีกับพวกเขา แต่ตอนนี้ต้องมาทำความสะอาดให้แล้ว เอาว่ายอมๆหน่อยก็แล้วกัน พอเข้ามาในห้องของมังกร เห็นเขากำลังยุ่งกับงาน เออ คือฉันต้องทำอะไรมั่งเนี่ย เอกสารที่พี่เขาข้างนอกบอกว่าให้มาช่วยนาย ก็ไป ยกโต๊ะตรงนั้นมานั่งข้างๆฉัน เก้าอี้ เออ นั่นแหละ เร็วๆหน่อย จะได้เสร็จไวๆ งานยุ่งมากเลย เยอะด้วย โห มีคนกู้เงินนายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อย่างนี้นายก็รวยแย่สิ เก็บดอกโหดโหด นี่ชมหรือว่าด่าเนี่ย เออ ก็ชม นายก็อายุยังน้อย คงจะรวยมากสินะ ก็มากอยู่ ถามทำไม ฉันไม่ได้ทำธุรกิจนี้อย่างเดียว จะเล่นหุ้นด้วย เหรอ โอ้แต่ว่าหุ้นเนี่ยมันเล่นยากไหมอ่ะ นายสอนฉันบ้างสิ เผื่อฉันอยากจะรวย ถ้าอยากจะรู้เรื่องหุ้นจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เวลา แต่จะให้สอนแล้วก็ มันก็ได้ มังกรยิ้มในใจจะได้ใกล้ชิดไฟมากขึ้น แต่ว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงจะได้อยู่กับไฟตามลำพัง สองต่อสอง ในห้องที่ไม่มีใครนอกจากเขาสองคน เขาจะให้ไฟไปที่บ้านของเขาก็ไม่สะดวก คนที่บ้านของเขาเยอะเกินไป ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็บุ้งโอมน็อตและพนานั่นแหละ ที่เป็นเพื่อนและลูกน้องของเขา รวมถึงลูกน้องคนอื่นๆอีกด้วย นี่ยังไม่นับญาติญาติคนอื่นๆ ถ้าอย่างนั้น เรานัดเจอกันที่หอ กันแล้วกัน หอหอของฉันน่ะเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ มังกรถึงกับจ้องมองเขม็ง เมื่อกี้ยอมรับรู้สึกดี แต่ตอนนี้ทำไมไฟถึงไม่ยอมให้เขาไปที่หอ ปิดบังอะไรอยู่ หรือว่าไปคืนดีกับไอ้หมอนั่นแล้ว แฟนเก่าที่ชื่อชาลีอะไรนั่น แล้วจะเอายังไง ก็ ก็เอาไปก่อนแล้วกัน ไฟก็อยากเรียนรู้เรื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้ เขาเองก็ทำงานพาร์ทไทม์มาทำความสะอาดที่นี่ ถ้าขืนเรียนเรื่องหุ้นกับมังกรอีก คงไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแน่ๆมังกรเองก็รู้สึกกังวล เขามีโอกาสที่จะอยู่กับไฟตามลำพังแล้ว ดูเหมือนว่าไฟจะเปลี่ยนใจ แล้วมันก็เป็นอย่างที่เขาคิด เขาเสียดายมาก ไฟยังไม่ตอบตกลงกับเขา จะเรียนรู้เรื่องหุ้น มันทำให้เขาถึงกับเซ็งๆ มองไฟที่เดินไปเดินมาภายในห้อง จากนั้นก็ออกไปข้างนอก มังกรเองที่ทำงานอยู่จนดึกก็เผลอหลับไป ไฟเข้ามาอีกทีเพื่อจะบอกเขาว่าจะกลับแล้ว แต่เห็นว่าเขาก็หลับอยู่ จึงไปโดยที่ไม่บอก มังกรตื่นขึ้นมา มองซ้ายมองขวา เดินออกมาข้างนอก ไอ้น็อต เอ่อ น้องไฟไปไหนแล้ว ก็กลับไปแล้ว นี่มันป่านไหนแล้ว บ่ายแล้วนะเว้ย เออ จริงด้วย ทำไมไม่มีใครปลุกฉันเลย อ้าว ก็ ก็เห็นน้องก็เดินออกมาจากห้องแก ก็ ก็คิดว่าคุยกันแล้ว เออ ช่างเถอะเรื่องนั้นน่ะ แต่ว่าเขาไปยังไง อ๋อ ก็เห็นมีเพื่อนมารับน่ะ เพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ เออ ค่อยยังชั่วหน่อย นึกว่าเป็นเพื่อนผู้ชาย เฮ้ย มังกร นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกคิดอะไรอะไรกับลูกค้า แกก็รู้นี่หว่า ว่าน้องไฟกับฉัน เคย เออเออ แกไม่ต้องพูดหรอก พวกฉันรู้ แต่ว่าดูเหมือนน้องเขาจะไม่ได้ติดใจอะไรแกเลยนะ มีแต่แกต่างหากที่ติดใจน้องเขาน่ะ โอมพูดยิ้มยิ้ม ทำให้มังกรถึงกับหัวเสีย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ น้องเขาอาจจะเขิน หรือว่าไม่กล้าพูดก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งฉันอาจจะดุเกินไป โหด เออ ไอ้เรื่องโหดนะก็โหดอยู่แล้ว แต่หน้าแกไม่ได้ดุนี่หว่า ออกจะหล่อซะด้วยซ้ำ เอ ฉันว่าแกน่ะ ไม่ได้เข้าตาน้องเขามากกว่า มังกรเองก็คิดไม่ต่างจากที่เพื่อนพูด ก็ใช่สิ ไฟดูเฉยๆกับเขามาก เฮ้ย นี่เขาต้องเป็นฝ่ายไล่ตามไฟอย่างนั้นเหรอ คนอย่างเขาเนี่ยนะ ไม่เคยแคร์ใคร ไม่เคยสน เฮ้ย เอาน่าใจเย็นๆ ฉันว่าบางทีน้องไฟ เขาอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟน และยังไม่เปิดใจรับใคร บางทีเขาอาจจะชอบแกก็ได้ อืม แล้วแกจริงจังกับน้องเขาแน่หรอวะ ไม่รู้เว้ย แต่อยากได้ มังกรพูดแค่นั้น แล้วก็ผุนผันขับรถออกมา ทางด้านไฟเพื่อนๆมารับ ก็ใช่สิ เอมมี่ นโมและใจแก้ว มาดูรถ โดยที่ตอนนี้เอมมี่กำลังยืนกระแซะกระแซะอยู่กับมนัส มานัสเหลือบมองเอมมี่ที่แต่งตัวเปรี้ยวจี๊ด เอาสิ กระโปรงไม่รู้จะสั้นไปถึงไหน แล้วหน้าอกหน้าใจนั้นก็ใหญ่โตเสียเหลือเกิน เอมมี่เสริมจนใหญ่ ไฟเห็นว่ามนัสทำท่าหงุดหงิด เมื่อเพื่อนไปทำท่าลุ่มล่ามขนาดนั้น ไอเอ มานี่หน่อย เออ คือมีคนโทรมาหาแกน่ะ เอมมี่เว้ย ไม่ใช่ไอเอ เออเออ เอมมี่ มารับสายหน่อย เอมมี่รู้เลยว่าไม่มีใครโทรมาหาเขาหรอก ถ้าโทรมาก็ต้องโทรมาเครื่องเขาสิ จะโทรไปเครื่องไฟทำไม รู้สึกหงุดหงิดที่เพื่อนขัดจังหวะ อะไรของแกวะ กำลังจะได้แต้อ่างพี่เขาแล้วเทียว เอมมี่ แกก็ทำเกินไป พี่เขากำลังทำงานอยู่ ไปกระแซะถึงขนาดนั้น ก็ ก็ฉันชอบพี่เขานี่ กล้ามแน่นชะมัดเลย กะว่าจะอยู่เฝ้าทั้งวัน แต่จะมาคนเดียวก็ก็เขิน นี่ขนาดแกเขินนะเนี่ย ก็เออ ไอ้ไฟ แกก็เคยมีความรัก ก็รู้ว่า เวลามีความรักมันมักจะห้ามใจไม่อยู่นี่ว่า เออ ถึงยังไงแกก็เป็นผู้ชายนะเว้ยเอมมี่ แกอย่า เออ ทำไม แกอย่าไปอ่อยเขามาก อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แก มันไม่ใช่ผู้หญิง จะย้ำทำไมนักหนาเนี่ย ฉันมีตรงไหนที่ไม่เหมือนผู้หญิงบ้าง เออ ก็ใช่ แกเหมือนผู้หญิงทุกอย่าง แต่พี่เขาอาจจะไม่ชอบ แบบแกก็ได้นี่หว่า พูดอย่างนี้ฉันเสียใจนะเว้ยไฟ ฉันขอโทษ ฉัน ฉันแค่อยากให้แกทำใจไว้บ้างอะ ดูพี่มานัดเขาหงุดหงิด แกก็อยู่ห่างๆเขาหน่อยสิ รู้แล้ว รู้แล้วล่ะว่าเขาทำงานอยู่ ถ้าแกชอบพี่เขาจริงๆอ่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยๆไป ไม่ใช่ไปรุกเขาหนักขนาดนี้ รู้ไหมไอเอ เอมมี่ เออเออ เอมมี่พอเข้าใจในสิ่งที่ไฟพูด ไฟเองก็คงหวังดีกับเขาจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะขัด ส่วนใจแก้วก็หัวเราะไม่หยุด เอาเป็นว่าขำสีหน้าของเอมมี่ที่รู้สึกเสียดาย นายช่างมนัสที่หุ่นแน่นๆ แม้จะดูเกรียนๆไปบ้าง แต่เขาก็ดูดีอยู่ไม่น้อย มีหนำซ้ำ ภายนอกก็ดูเซอร์ๆ แต่จริงๆแล้ว ฐานะก็ไม่เบาเหมือนกัน ดูจากรถที่จอดอยู่ในอู่นั้น ที่มาซ่อมนั้นก็มีแต่รถราคาสูงๆทั้งนั้น รวมถึงรถของเขาที่ขับนี่ ก็ไม่เบาเหมือนกัน ราคาก็ไม่ต่ำกว่าสิบล้านแน่ ใจแก้วดูไม่ผิด แต่ที่เอมมี่สนใจมนัสไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ เป็นเพราะหน้าตาล้วนๆ แล้วก็ถูกใจมากเลยทีเดียว ไฟเอง ถามเรื่องรถกับมนัสอยู่พอสมควรว่าเมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จ นี่ก็ผ่านมาหลายวัน มนัสเองก็รับปากว่าจะซ่อมให้เร็วที่สุดก่อนที่แม่ของเอมมี่และพ่อจะสงสัย หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันกลับหอ แต่ไฟต้องมาทำงานพาร์ทไทม์ ซึ่งเอมมี่ก็เบี้ยว ก็น่าจะหนีไปหามนัสนั่นแหละ แต่ทีนี้ที่บอกว่าไม่กล้ามาคนเดียว ก็คงไม่จริงแล้ว คงแอบไปคนเดียว ไฟรู้สึกปวดหัวกับงานพาร์ทไทม์ที่นี่มาก บางวันก็ขายกาแฟ บางวันก็ขายเค้ก ขายอะไรที่ไม่เหมือนกันสักอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างนั้นเขาต้องฝึกฝนทุกวัน และใครมันจะไปจำได้กัน แต่ที่แน่ๆ เขาเห็นมังกรเดินเข้ามาในร้าน หมอนี่คงไม่ได้แอบตามเรามานะ มังกรสั่งเค้กและกาแฟ ไฟเดินเข้าไปเสิร์ฟ มังกรทำท่าตกใจเมื่อเจอไฟ ไฟเองก็ทักทายเล็กน้อย ทานให้อร่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนสิ มาทำงานที่นี่เหรอ ทำหลายวันหรือยัง ก็เพิ่งจะทำอ่ะ ถามทำไมเนี่ย ฉันก็จะหาเงินเนี่ย ไปใช้นายไงเล่า อืม งานที่นี่คงจะได้ไม่กี่บาทละมั้ง เออ ได้ไม่กี่บาท ก็หาเงินใช้นายได้แล้วกัน อืม แล้วงานเลิกกี่โมง ถามทำไม ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันจะรอแล้วกัน มังกรพูด ทำให้ไฟถึงกับสงสัย แต่เขาก็ต้องมีงานต้องทำทั้งหลายอย่าง จนในที่สุดมังกรก็รอไฟจนงานเลิก พอออกมาจากร้าน มังกรก็เปิดประตูให้ไฟขึ้นรถ นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย ไปเถอะน่า ไม่หิวหรือไง ฉันหิวจะแย่ รอก็รอตั้งนาน ฉันน่ะ น่าจะบ่นซะมากกว่า ไม่ได้อะไรสักนิด เงินก็ไม่ได้ แถมไม่ต้องเสียเวลาอีก ก็ใครใช้ให้นายรอเล่า ขึ้นรถ จะขึ้นดีๆหรือว่าไง รู้แล้ว ไม่ต้องบังคับหรอก ไม่รู้อะไรทำให้ไฟไว้ใจมังกร เอ๊ะ มันควรน่าไว้ใจไหม คืนแรกก็เสียตัวให้กับเขาแล้ว แต่ว่าไม่รู้อะไรทำให้เขาไว้ใจมังกรมากกว่าแฟนเก่าอย่างชาลีซะด้วยซ้ำ เขาพามาทานอาหารที่สุดหรู โอ้โห หวังว่านายจะเป็นคนเลี้ยงนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว เต็มที่เลยนะ อยากสั่งอะไรก็สั่ง ไฟก็ไม่รอช้า ก็สั่งมันทุกอย่างแหละ จะกินหรือไม่กินก็อีกเรื่องหนึ่ง มังกรได้แต่มอง เออ นี่ อะไร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วไง ไอ้งานพาร์ทไทม์นั่นน่ะ มันจะได้สักกี่บาทกันเชียว มาทำงานกับฉันดีกว่า มาเป็น อืม มาทำบัญชีให้กับฉัน ทำไม่เป็น แต่ว่าฉันให้เงินดีนะ แล้วไง ตามใจให้คิดกันแล้วกัน ว่าจะทำหรือไม่ทำ จะให้เดือนละสองหมื่น โอ้โห ให้เยอะ แต่งานที่เกี่ยวกับตัวเลขอะ ฉันปวดสมองแย่ ก็แค่ ก็แค่คอยเก็บเงินให้กับฉัน มันจะยากกันตรงไหนเนี่ย ดีกว่าทำงานพาร์ทไทม์ตั้งเยอะ เฮ้ย แต่ฉันไม่มีเวลาไปอยู่ที่ไหนนานๆทั้งวันหรอก เอาเป็นว่าฉันให้ทำวันละห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงเหรอ โอ้ย นั่นก็ไม่เอาอีกแหละ แล้วต้องไปทำงานเป็นดอกเบี้ยให้นายอีกสามชั่วโมง วันหนึ่งก็เท่ากับแปดชั่วโมงอยู่ดีแหละ แล้วจะเอาเวลาที่ไหนอะไปทำอย่างอื่นบ้าง ฮึม เออ ถ้าอย่างนั้น ก็ ก็ ก็จะหักดอกเบี้ยจากเงินเดือนที่ได้แล้วกัน ก็ไม่ต้องทำความสะอาด ก็แค่ แค่คอยช่วยฉันเก็บตังค์เท่านั้น เก็บตังค์เหรอ ก็นั่นแหละ แค่เดินตามฉัน เวลาฉันไปเก็บเงิน นี่ นายเก็บเงินเองเลยเหรอ ต้องตามทวงหนี้เอง แล้ว แล้วถ้าเกิด เออ นายเก็บหนี้ไม่ได้ ฉันไม่ต้องวิ่งตามนาย เพื่อ เพื่อไล่จับลูกหนี้นายหรอกเหรอ พวกนายคงไม่ได้โหดถึงขั้นทำร้ายเขาแบบที่ออกข่าวหรอกนะ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ไม่ถึงขนาดนั้น โอ้ย ฉันไม่เอาหรอก ฉันกลัวถูกจับ ฉันจะมาทำอะไรอย่างนี้ทำไมอ่ะ อนาคตฉันยังอีกไกล แล้วฉันก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับนาย ไม่มีเหรอ ก็ ก็ได้เงินเดือน แล้วก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไง นายก็หักจากเงินเดือนฉันอยู่ดีแหละ ถูกปะ เฮ้ย เอาเป็นว่าฉันใช้ดอกเบี้ยให้นายดีกว่า แล้วก็รอเงินที่พ่อฉันส่งมาให้ ใช้ต้นให้นาย อีกไม่กี่เดือนก็หมดแล้ว เหรอ แน่ใจนะว่าจะหมด ใช้แค่ต้น แค่ครั้งเดียว นอกนั้นก็ใช้เป็นดอกทั้งหมด แต่ต้นยังคงเดิม คิดว่าจะหมดเหรอ อะไรนะ นี่นายจะโกงฉันเหรอ ก็เปล่า แค่ให้คิดดู มาทำงานด้วยกันดีกว่า ว่ายังไง รับรองว่าไม่ให้มีเรื่องเกิดขึ้นแน่ แต่ แต่ฉัน คิดดูดีๆแล้วกัน ให้เวลาคิด มังกรพาไฟมาส่งที่หอ แล้วเจอเข้ากับน้ำโมพอดี น้ำโมกำลังเอาข้าวมาให้ ก็แวะซื้อข้าวมาฝาก แต่ไม่คิดว่าไฟจะกลับดึก แล้วมาพร้อมกับมังกร ชายหนุ่มที่หายกันไปตั้งแต่ไปเที่ยวผับคืนนั้น นี่ไฟยังติดต่อกับมังกรเหรือเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่เคยบอกเขาเลย ไอ้ไฟมันยังไงกันวะเนี่ย เออ จะเพิ่งถามในตอนนี้ได้ไหม ไฟกระซิบกระซาบกับเพื่อน เออ สวัสดีครับ ผม ผมนโม เพื่อนของไฟ อ๋อ ครับ ผมมังกร ครับครับ ผมจำคุณได้ วันนั้นคุณกับไอ้ไฟรู้จักกันที่ผับ เรารู้ครับ มังกรถึงกับยิ้มแป้น เอาสิ คืนนั้นเขาไม่ทันสังเกตว่าไฟมีเพื่อนมาด้วย แต่ที่รู้ๆ เขาพาไฟไปด้วยต่างหาก รู้แค่นั้นก็เพียงพอ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณนโม มาส่งไอ้ไฟ <laughs> เออ ถ้าอย่างนั้นขึ้นไปดื่มน้ำบนห้องไหมครับ เออ คือมังกรหันมองหน้าไฟ ที่กระซิบกระซาบกับเพื่อน ดูท่าแล้วคงไม่อยากให้เขาขึ้นไป ไม่ดีกว่าครับ ขอตัวนะครับ มังกรไปแล้ว ไฟหันไปแยกเขี้ยวกับเพื่อน แกจะบ้าหรือไง จะชวนคนแปลกหน้าเข้ามาบนห้องฉันทำไมเนี่ย นี่มันห้องฉันนะโว้ย อ้าว แต่แกกับเขาก็เคยไป เออ ฉันยอมรับว่าฉันเคยไปนอนกับเขา แล้วทำไมแกไม่บอกติดต่อเขาเลย ไม่ ไม่ได้ติดต่อ เจอกันโดยบังเอิญ แน่ใจนะไอ้ไฟ ก็แกพูดเองว่า ว่าจะเอาเขาทำแฟน ทำผัว แล้วแกก็เอาเขาทำผัวจริงๆ ไหนแต่แฟนเท่านั้นน่ะ พูดมากเลยนะโม เรื่องนี้ห้ามบอกใครนะเว้ย เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะปิดได้นานแค่ไหน ไอ้นะโม อ่ะอ่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันว่าคุยกับแกไม่รู้เรื่องแล้ว ฉันแค่ซื้อข้าวมาฝากอะ แต่ฉันดูท่าแล้ว แกคงไม่อยากกินข้าวแล้วมั้ง แกรู้ได้ยังไง ก็ฉันได้กลิ่นอาหารจากตัวแกนี่ จมูกดีจริงนะแกเนี่ย บอกว่าไม่มีอะไรกัน แต่ก็ไปกินข้าวด้วยกัน ไอ้เพื่อนนี่อุตส่าห์เป็นห่วงเอาข้าวมาฝาก แถมยังโดนว่าอีก เอาหน่าเอาหน่าฉันขอโทษ ข้าวที่แกเอามา ฉันก็จะเก็บไว้ ไว้กินพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน นะ เออ เฮ้ย แกจะไล่ฉันใช่ไหมเนี่ย ฉันอยากพักว่ะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว อืม ไฟเดินกลับขึ้นห้อง แต่มังกรเขายังคงอยู่ที่รถ นั่งอยู่อย่างนั้น ยังไม่ไปไหน จนกระทั่งเห็นนโมเพื่อนของไฟไปแล้ว เขาจึงเดินไปหาไฟที่ห้อง เคาะประตูเบาๆ ไฟคิดว่าเป็นเพื่อน เปิดประตู แล้วทำท่าจะโวยวาย ก็ตามวิสัยของเพื่อนสนิท แต่คนที่อยู่ตรงหน้าห้องกลับไม่ใช่นโมอย่างที่คิด แต่เป็นมังกรต่างหาก